สวัสดีค่ะทุกคน พาเข้าสวนอีกแล้ว ว่าจะปลูกไอ้เขาให้กล้วยเด้อ หน่อกล้วย กล้วยอะไรนะ เล็บมือนาง นี่ค่ะ กล้วยน้อยๆไปหน่อน้อยๆนี่ เดี๋ยวฉันจะปลูกเลยแหละ เดี๋ยวหาที่ปลูกก่อน เคยเอามาปลูกทีนึงแล้วมันตาย เนี่ยปลูกไว้แถวนี้แหละ ตอนนั้นปลูกไว้ตรงนี้แหละมั้งเนี่ยมันตาย เพียลงวันนั้นเอายาใส่ เดี๋ยวหาที่ปลูกไอ้กล้วย เล็บมือนาง เดินมาก็แวะดูมะละกอต้นนี้เนาะ ดู นิดเดียวเลยต้นมัน ลูกมันลูกอยู่ ไม่รดน้ำให้เลย โอ้ หาปั้นปลูกกล้วยก่อน ปลูกตรงนี้หรอวะเนาะ ปลูกตรงนี้ เนี่ย นี่ก็บ่อ น้ำยุบไหลแล้วทุกคน มันมีกล้วย เขาบอกชื่อมาด้วยทีแรกกัน เขาว่าเขาได้มาจากเมืองนอกเนาะ นี่ ต้นน้อยๆปีน้อยๆ กล้วยนี่มีอยู่สามต้นนะ ต้นนู่น กับต้นนี่กับต้นนั่น แต่ปีที่แล้วมันแรงเนาะมันเลย กระแดงหมดแล้วไม่เป็นไรแล้วแต่มันก็ใหญ่นี่ โอ้ยสงสัยจะตายแล้วนี่ มะม่วงต้นนี่ ต้องซื้อมาใหม่ ปลูกพร้อมกันกันนั่น มะม่วงไอ้ เบาใต้ ออกดอก ปลูกพร้อมกันซื้อมาพร้อมกันได้นี่ นี่ครับ ปลูกกล้วย โอ้ยแดด อีพ่ออีแม่เอ้ย อันนี้ลูกซุกเอาไปแล้วเด้อนี่ อันนี้ถ้าแก่แล้วถ้าสุกก็ต้องออกไป ต้องการเม็ดมันเนาะ แดดจ้าเลยค่ะทุกคน ขี้เลี้ยนี่ก็ต้องตัดสูงโพด มันใหญ่ เวลานั้นตัดออกยากเนาะ กฐินก็หลายหลาย นู่นน่ะ ฝั่งนู้นก็มีแต่กฐิน ให้เขาตัดออกหลายทีแล้ว ร้อนแต่เช้าเลย กะว่าจะปลูกกล้วย อันนี้ก็จะใกล้สุกแล้วนี่ อันนี้ก็เดี๋ยวต้อง หรือเอาเลย หรือไว้ก่อน อันนี้กล้วยไข่ กล้วยไข่นี่สั่งไอ้เข้ามาดอก แต่ยังไม่เป็นลูกเลย ยังไม่รู้ว่าเป็นกล้วยอะไร เขาว่ากล้วยไข่ ดูสะอ่อนไหมล่ะนี่ เพิ่งตัดออก กี่อาทิตย์แล้วนี่ ลูกออกเต็มเลย ร้อน อันนี้ต้องเอากรรไกรมาตัดเนาะ เพราะว่าได้เม็ดมันหลายแล้วนี่ กะเพรานี่ แดดแรง ตอนเช้าก็ไม่เท่าไรแล้วก็ตอนสักพักหนึ่งสายๆหน่อยก็แดดจ้าเลย ร้อนเด้ วันนี้จะให้เขาไอ้หว่านปลา วันนี้หว่านปลานิลค่ะทุกคน เดี๋ยวให้เขามาหว่านปลาประมาณบ่าย ปลาเลี้ยงไว้สามรุ่นละ ทำกระชังไว้ทั้ง แล้วกระชังมัน <coughs> หักมัดเนี่ย ตอนน้ำมาเนาะ ปลาก็เลยอยู่ในบ่อนี่แหละ หอมรุดแล้วเด้นี่ ก็มีผักชีลาว <coughs> ผักชีไทย อันนั้นขนุนเพาะโดยเม็ดนั่น กินแล้วเอาเม็ดเพาะเลย กระท้อนก็ที่แรกออกดอกข้างบน โอ้ย ดีใจจนเนาะ มันไม่ติดจักลูกเลย อันนี้ ใบใหม่ออกดอกเหมือนกัน ใบใหม่ กิ่งใหม่ ปีนี้ยังไม่ได้กิน อาจจะปีหน้าได้กินได้กระท้อน โอ้ย ร้อนจริงๆ นู่นนะดูแดด โอ้ อัศจรรย์แดด ถ้ามีลมวิววิววิวเนี่ยก็พอว่าเนาะ ร้อน เดี๋ยวจะปลูกไอ้กล้วยแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้แค่นี้ก่อนค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ